ถึงนาทีนี้นะครับถ้าใครถามว่าระหว่างลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐใครจะเข้าวินใครจะได้เข้าร่วมรัฐบาลคำตอบนะครับชัดเจนนะครับคิดว่าเป็นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับเพราะว่าจากการที่ทั้งสองฝ่ายได้ประลองกำลังกันเนี่ยนะครับช่วงเช้าดูเหมือนว่าบิ๊กป้อมจะเป็นต่อนะครับแต่ดูตามสถานการณ์เนี่ยเพราะว่าจากข่าวคราวที่บิ๊กป้อมบอกว่าได้เสนอครม.ไปแล้วโดยให้ตัดชื่อของร้อยเอกธรรมนัสเพราะว่าเหมือนกับว่าทาง เพื่อไทย ไม่เอาคุณธรรมนัสนะครับจึงมีการเสนอชื่อไปเอาคุณพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีทรัพยากรเหมือนเดิมดึงคุณสันติพร้อมพัฒน์มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับคุณอรรถกรศิริ รัตยากร ยังคงเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์เอาคุณ ชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นะครับ มาเป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขนะครับ ก็เลยทำให้สสพลังประชารัฐตอนนั้นเนี่ยรู้สึกไขว้เขวกันพอสมควรก็เลยไปที่บ้านลุงป้อมกันเยอะนะครับที่บ้านป่ารอยต่อไปกินข้าวเช้ากันไปบางคนไป3รอบพอตกบ่ายนะครับ พอตกสายๆครับร้อยเอกธรรมนัสประกาศว่า จะแตกหักแล้วจะไม่รับใช้ลุงแล้วนะครับเพราะอยู่กันมาหลายปีก็รู้สึกว่าเขาไม่ใช้แล้ว คุณธรรมนัสก็นัดสสไปเจอกันที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับระหว่างนั้นเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยนะครับกระแสของบิ๊กป้อมก็ยังทยอยสสมาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าพอครั้นตกบ่ายขึ้นมานะครับ เที่ยงบ่ายๆขึ้นมาปรากฏว่ามีคุณไพบูลย์นิติตะวันนะครับซึ่งเป็นมือกฎหมายที่บอกว่าใกล้ชิดกับพลเอกประวิตรก็ทยอยมาที่กระทรวงเกษตรนะครับในขณะเดียวกันคุณสันติพร้อมพัฒน์ซึ่งช่วงเช้ามีข่าวว่าอยู่กับบิ๊กป้อมก็ค่อยๆให้สสพรรคพลังประชารัฐจากเพชรบูรณ์นะครับทยอยมาที่ร้อยเอกธรรมนัสท้ายสุดนะครับร้อยเอกธรรมนัสก็ประกาศแถลงนะครับมีสสมาเนี่ยประมาณ22คนและบอกว่ากำลังจะเดินทางมาอีก7และก็มีสสพรรคเล็กที่จะเข้าร่วมอีก5นี่ก็เป็นคำตอบให้เห็นแล้วครับว่าท้ายสุดแล้วร้อยเอกธรรมนัสก็จะเป็นฝ่ายที่จะได้รับการแต่งตั้งเข้าไปเป็นรัฐบาลนะครับทีนี้ในส่วนของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยถ้าเราดูตามนี้เนี่ยนะครับถามว่า นอกจากเสียงสสที่เป็นอยู่แล้วเนี่ยความสนิทกับคุณทักษิณก็ดีนะครับความสนิทกับแกนนำเพื่อไทยบางส่วนนะครับร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยย่อมแนบแน่นกว่าอยู่กระทรวงเกษตรนะครับถูกใช้นะครับให้ดูแลความไว้วางใจในกระทรวงเกษตรมากพอสมควรนะครับเป็นมือทำงานซึ่งหลายคนก็มองว่านี่แหละเป็นคนที่จะช่วยประคับประคองรัฐบาลช่วยดูช่วยจัดการอะไรต่างๆพอสมควรฉะนั้นเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยจึงยังติดโผ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แต่ในขณะเดียวกันกระแสเรื่องคุณสมบัติของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยก็มีอยู่สูงเหมือนกันนะครับว่าอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยหมดสิทธิ์ที่จะไปต่อในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เลยทำให้ช่วงเช้าเนี่ยของการต่อสู้กันระหว่างบิ๊กป้อมกับร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยฝ่ายของ บิ๊กป้อมมีคนไปมากกว่าเพราะเข้าใจว่าถ้าหากร้อยเอกธรรมนัสไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะเป็นปัญหาได้แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับก็มีการพูดกันนะครับในเพื่อไทยเนี่ยนะครับก็มีการประเมินสถานการณ์ว่าคุณสมบัติของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นสายล่อฟ้านะครับที่เสี่ยงต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยแต่ว่ามันมีการกรองอีกชั้นหนึ่งคือต้องส่งคุณสมบัติทั้งหมดเนี่ยนะครับให้กับกฤษฎีกาตีความนั่นหมายความว่ามาตราไหนที่เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติทั้งหมดเนี่ยมีข้อไหนข้อไหนข้อไหนเนี่ยต้องให้กฤษฎีกาตอบทุกข้อถ้ากฤษฎีกาไฟเขียวทั้งหมดเนี่ยอันเนี้ยถึงจะผ่านคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีครั้งนี้เนี่ยนะครับหลายคนนะที่เป็นกระแสอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับจะต้องส่งให้กฤษฎีกาตีความแล้วถ้ากฤษฎีกาไม่แน่ใจในข้อไหนเนี่ยคนนั้นก็ตกคุณสมบัติทันทีนะครับข้อเดียวก็ไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยโอกาสของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยแม้ว่าจะได้เป็นฝ่ายรัฐบาลสูงนะครับก็เกือบ 100% นะมาถึงวันนี้ในการที่จะเข้าฝ่ายรัฐบาลแต่ตัวคุณธรรมนัสเองอาจจะไม่ผ่านคุณสมบัติก็เป็นได้ถ้า ร้อยเอกธรรมนัสไม่ผ่านคุณสมบัติตัวสำรองก็มีที่มีการพูดกันอยู่แล้วก็คือคุณอัคราพรหมเผ่านะครับน้องชายของร้อยเอกธรรมนัสซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเป็นนายกอบจ.แต่ครั้งที่ผ่านมานะครับลาออกแล้วไม่ลงต่อนะครับเปิดโอกาสให้เพื่อไทยส่งคนมาและก็ชนะไปแล้วนะครับในนามพรรคเพื่อไทยนี่เห็นถึงสายสัมพันธ์ระหว่างธรรมนัสกับเพื่อไทยคือร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเคยเป็นสสเก่านะครับครั้งหนึ่งก็เป็นสสปฏิริษีพรรคเพื่อไทยความแนบแน่นในคุณทักษิณย่อมมีมายาวนานและคุณทักษิณก็ไว้ใจฉะนั้นบทสรุปที่ชัดเจนที่สุดก็คือว่าร้อยเอกธรรมนัสจะได้เป็นฝ่ายได้เข้าร่วมรัฐบาลส่วนฝ่ายบิ๊กป้อมนะครับถึงแม้จะระดมสรรพกำลังมากในช่วงเช้าแต่ว่าช่วงปลายแผ่วไปเนี่ยโอกาสที่จะเข้าร่วมเนี่ยน้อยแล้วครับเพราะว่าเชื่อว่าร้อยเอกพลตำรวจเอกพัชรวาทคงจะไม่ได้ดำรงตำแหน่งนะครับส่วนคุณสันติเนี่ยถึงแม้จะกลับลำนะครับมาหนุนร้อยเอกธรรมนัสภายหลังเนี่ยนะครับก็มีโอกาสหลุดสูงเหมือนกันฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับในพลังประชารัฐเองเนี่ยก็ถือว่าแตกแต่เพียงแต่ว่ารอเวลาที่จะพูดคุยตกลงกันว่าจะขับออกไหมถ้าจะขับออกกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสก็พร้อมที่จะมาพรรคกล้าธรรมนะครับที่คุณแหม่มนะครับได้ไปจดตั้งพรรคไว้แล้วก็อันนี้ก็ต้องดูกันว่าท้ายสุดแล้วจะลงเอยกันยังไงแต่ว่าในทางการเมืองแยกกันเด็ดขาดแล้วเพียงแต่ว่าในเรื่องของการที่ยังสังกัดพรรคเนี่ยอาจจะยังอยู่ร่วมกันไปพลางก่อนจนกว่าจะเจรจาตกลงกันได้ว่าจะให้ขับมาอย่างเดิมเหมือนที่ร้อยเอกธรรมนัสเคย โดน ถูกขับออกมาแล้วครั้งที่สมัยบิ๊กตู่เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคพลังประชารัฐตอนนั้นเป็นแกนนำรัฐตั้งรัฐบาลก็มีการไกล่เกลี่ยร้อยเอกธรรมนัสมาตั้งเป็นพรรคเศรษฐกิจไทยไปแล้วนะครับนี่อันนี้สถานการณ์ของพรรคพลังประชารัฐนะครับที่วันนี้ที่หลายคนสงสัยกันเพราะว่าต่างฝ่ายต่างอ้างจะสนับสนุนรัฐบาลแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอาจจะเป็นคำตอบเดียวคือเลือกเฉพาะทีมฝั่งของร้อยเอกธรรมนัสเท่านั้นที่จะได้ไปเป็นนั่งเป็นรัฐบาลนะครับ